ครับอยู่กับร้านเดี่ยวปลาเผานะครับ ที่พ่อค้ากับแม่ค้าไล่ออกมาแล้วนะฮะยึดร้านเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นปลาหมอนะครับ มีปลานิล ถ่ายเองนะครับ เหตุผลที่มาถ่ายนะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับ ที่พ่อค้าเปลี่ยนเป็นโอ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเตาย่างแบบนี้นะฮะ เหตุผลที่เปลี่ยนเป็นโอ่งเพราะว่าต้องการประหยัดต้นทุนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับถ่าน เตาอบโอ่งถ่านจะประหยัดกว่านะครับ แล้วก็อบได้เยอะกว่านะครับไม่ต้องดูแลบ่อยนะฮะอันนี้ต้องคอยดูตลอดนะครับ แล้วแม่ค้าไปไหนครับวันนี้
ไปเฝ้ายาย
ไปเฝ้าคนป่วยนะครับ ร้านเดียวปลาเผานะครับ
ต้องลง
ปลาเผาปลาอบโอ่งนะครับ ก็คือที่ลูกค้า สอบถามมานะฮะว่าจริงๆแล้วรสชาติก็ไม่ต่างกันนะเพราะว่าผมสอบถามแม่ค้าแล้วว่าถ้าปลาสดนะครับ ปลาสดก็ใช้ได้หมดนะครับ เนื้อจะหวานฉ่ำเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการลด ต้นทุนบางส่วนลงนะฮะว่าให้ ค่าถ่านเนี่ยลดลงนะครับ เพราะว่าปลาอบเนี่ยไฟมันจะต้องโหมในโอ่งนะครับไม่ต้องใส่ถ่านเยอะนะฮะแต่ถ้าเป็น ปลาเผาแบบนี้นะฮะเราต้องใช้ถ่านเยอะแล้วก็ต้องคอยกบขี้เถ้าตลอดนะครับถ้าไม่งั้นมันตกไปเนี่ยก็จะไหม้ได้นะฮะ อันนี้เผาใหม่ๆนะครับ
ถ้าเป็นชุด110
นี่นะครับ
110เนาะ
แล้วก็จะมีผักให้เนาะ มีผักนะครับ
ครับ
อันนี้พ่อค้านะครับเดี๋ยวพ่อค้านี่ต้องซื้อแป้งให้แล้ว ช่วง
ทาเกลือกับปลา
หน้ามืดไปหน่อยอันนี้เป็นชุดเมี่ยงนะครับ
ครับ
ชุดเมี่ยงนะครับ
อาจารย์ก็ใช้แฟลชเยอะๆสิ
อันนี้ ใช่ไหม ชุดเมี่ยงนะครับ ชุดเมี่ยงก็จะมีเส้นขนมจีนเหรอพี่
ตอนนี้ขนมจีนครับ
ปกติเขาใส่เส้นหมี่ใช่เหรอ
เมียไม่อยู่ครับไม่มีใครลวกให้
โอ้ยลำบากขนมนางสาย <laughs> เหตุผลนะ เหตุผลคือภรรยาไม่อยู่นะครับนะก็เลยได้เส้นขนมจีนมาแทน
ไม่มีใครลวกเส้นให้
นะครับก็จะมีผักนะฮะผักสดนะครับแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแบบเผ็ดกับแบบหวานนะฮะ อันนี้ไข่ร้านนู้นนะครับไม่ใช่ร้านนี้ เดี๋ยวปลาเผาปลาอบโอ่งนะครับมาใช้บริการได้นะฮะแล้วพบกันนะครับ ซื้อมีดให้ก็เอาไปทิ้งไหนก็ไม่รู้นะ